โอ้และยิงอัดด้วยทันเดอร์เบิร์ดและทันเดอร์แคปกำลังทำงานครับและทันเดอร์เบิร์ดกำลังจะโหลดกลับมาสำหรับเฟิร์สวันและแอร์โดนด้วยครับอยู่ในป้อมร้อนอย่างกับไฟเออร์
เอ้ยโดนด้วย
double kill จากเฟิร์สวันและ reset มาแบบนี้ถ้าหมูพีโดนอีกทีอาจจะโดนทันเดอร์เบิร์ดและรอจังหวะ
อุ้ย ล้อมแล้ว
reload นะ
โอ้ my god
จะยิงไหมยิงยิงเอ้ยปาบครับสะกดตัวแข็งและเก็บข้างล่างน่าจะหมดโอ้และต่างคนต่างแทงและหมูพีรอด
โอ้ยโอ้ยแข็ง เฮ้ย โอ้โห
ว้าว
จริงเฮ้ยคีร่ารอดักครับผม
หมูพีครับรออยู่ด้านหลังแล้วเจอหน้าเฟิร์สวันครับดวลกันหนึ่งหนึ่งครับแล้วเป็นเฟิร์สวันครับที่โดนหมูพีเก็บไปก่อนครับ
เฮ้ยโห
shutdown ลงไป
โอ้ยจังหวะเหลี่ยม
โอ้เป็นโทนี่ด้วยครับและเป็น เอ็น ที ซี ที่มายืนรับหน้าให้กับตัวของดีแท็กทารอนครับและเก็บไหลครับตัวของบุรีรัมย์ไปอีกหนึ่งคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปเล่นไปนะ
double kill จากโทนี่และหมูพีเห็นว่าเพื่อนหายไปแล้วเราก็ดันคลิปดึงความสนใจครับและยิงป้อมนะอ้าวยิงป้อมเฉยเลยหมูพีอ้าวนี่ไงนี่ไงไม่ต้องกลับตีป้อมไม่ต้องกลับ
เจอคีร่า อ้าวป้อมแตกเลยเฮ้ย เฮ้ยหมูพีหมูพี เออไปเลย
นี่แล้ววิ่งออกขวาครับอย่าได้จับอย่าได้จับ
เออ ใหญ่กลับ
นี่ไม่ใช่อย่าให้กลับนี่อย่าได้จับ
ผมว่าเข้าไปไหมผมว่าไป
เอาเหรอไม่ไปผมว่าไม่ไป
จริงเหรอ
ไม่ไป ไม่ขยับแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแล้วกระโดดไปเบิร์ดใส่เอ็นทีครับหมูพีฮะขอเก็บหน่อยแล้วออกไปหน้าตาเฉยแต่มีเคเตมาแล้วอุ้ยแล้วยังรอดครับแล้วแยกล่างหลบครับนี่คือคนหรือนินจาเฮ้ยแล้วมาเจอนูนูตรงกลางแล้วจับได้ด้วยนะครับเบิร์ดและเลงใส่เคเตยิงซ้ำจากเอเลสครับนูนูกำลังจะตายคาราซึมมาตรงนี้โอ้แต่ว่าคนจะตายเป็นหมูพียังหลบได้เลือดนำอีกหนึ่งรอบครับหมูพี
วัด โอ้ ดีไว้ไร เฮ้ย อีกแล้ว เอาเอาเอา อู้แรง อุ้ยจะตายอุ้ย เฮ้ยหลบได้ โอ้โห อะไรครับเนี่ยพี่เลือดดำ
โอ้โห อันนี้ไม่ใช่พ่อยพระอะไรครับเล่นยังไงให้ได้อย่างนี้